งามหลายกับไผ่ซางหม่นพุ้นน่ะ สูงอาดหลาดเลยพี่น้อง สวยงามเลย นี่ข้อดีของคลองไส้ไก่ แล้วก็เป็นการรวบรวมน้ำ ชื่นใจพี่น้อง ชื่นใจแล้วก็มีความสุขที่ได้มาเดินชมความสำเร็จเนาะ แปลงของเฮานี่แหละ เฮ็ดให้เฮามีความสุขแล้วก็ชื่นใจนะครับ จะได้ฝากพี่น้องนะครับผม สร้างความสมบูรณ์หรือว่าสร้างสวน สร้างคลังอาหารไว้ให้กับเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าให้กับครอบครัวเจ้าของนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับ วันนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่สวนไร่นาป่าตาเสริฐครับ เป็นสวนของบ่าวยุทธเองพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกมาพี่น้อง บ่าวยุทธสิพาพี่น้องมาอัปเดต แปลงของบ่าวยุทธครับผม โคกหนองนา เกษตรผสมผสานครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งป่าผักหวาน ติดตามความคืบหน้า หลังจากที่เฮาปลูกผักหวานป่าโดยการใส่เมล็ดนะ ว่าสิเป็นจั่งใดในการปลูก ติดตามจากคลิปที่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาติดตามเบิ่ง ถ้าเกิดว่ามันได้ผลดีนะพี่น้อง ปีหน้าก็สิลงเพิ่มเติมอีก ที่ว่าปลูกใส่เมล็ดนะครับ ก็สิเป็นไอเดียให้กับพี่น้อง มิตรสหายสายเขียวของเฮาผู้ที่หลงใหลผักหวานป่า ซึ่งหลายๆคนก็ยังยอมรับอยู่ว่าการปลูกหวานป่าเป็นการปลูกที่ยาก หรือว่าเจออุปสรรคหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง อย่างของบ่าวยุทธนี่ก็ต่อสู้กับผักหวานป่ามาหลายฤดูกาลหรือว่าหลายเพลานะครับ อันนี้สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนี่เป็นแปลงผักหวานป่าที่ปลูกโดยการใส่เมล็ด นั่นก็คือ เอาในผักหวานป่านะครับ มาเพาะไว้ให้มันเป็นคือยังถั่วงอกนี่พี่น้อง ให้มันออกมาคือยังถั่วงอกแล้วอย่างนั้นก็เอามาหยอดลงในป่านี่ครับ แคบ้าน ซึ่งเฮาได้ปลูกแคบ้าน แล้วก็มีการปลูกผักหวานป่ารอบแรกนะ ที่เพาะจากถุง เอามาลงปลูก แล้วก็ผ่านมามันตายเบิดพี่น้อง คือบ่เกิดประสบผลสำเร็จ ครั้งนี้ก็เลยใส่เมล็ด โดยการได้เมล็ดจากสวนกระท่อมดินกินแดดของอาจารย์ดำ ดำโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง มาเบิ่งกันเลยครับ ปลูกครั้งแรกก็คือบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยังพี่น้องนะ ก็คือมีต้นในแคบ้านอยู่หม่องใด หลุมใดก็เอาเมล็ดผักหวานป่าเนี่ยลงเลยนะครับ ที่เพาะกล้าไว้ก็เอามาลงเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาจอบเบิ่งจักหน่อยเนี่ย บริเวณส่ำนี้ล่ะ ในการลงผักหวานป่านะครับ หลังจากนั้นก็คือใส่ขวดพลาสติกคลุมไว้นะครับ นี่ เอามาเบิ่งกัน นี่พี่น้อง ไอ้ขวดพลาสติกคลุมอยู่นี่ โอ้ ก็ถือว่าเห็นผลอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ เห็นต้นผักหวานป่าเนาะ นั่นนะครับ นี่อยู่ในขวด แตกดีอยู่พี่น้อง นี่นะครับ อยู่ในขวดอะนะ อันนี้หลุมแรก อันไหนที่มีในขวดนี่ก็คือมีผักหวานป่า เพราะว่าเฮาป้องกันไว้ หลังจากที่เอาเมล็ดหยอดลงไป เฮาก็เอาไอ้ขวดพลาสติกที่เฮาตัดนี่พี่น้อง คลุมไว้ ป้องกันมดนะครับ มดตัวดำๆ พี่น้อง บ้านบ่าวยุทธเอิ้นว่ามดลิ้น หรือว่าพวกแมลงต่างๆ พวกจิ้งหรีด พวกที่เขามากินแป้ง นี่ละ เฮาก็มาคลุมไว้ ก็ถือว่าได้ผลครับ อย่างหลุมนี่เนาะ มีต้นแคบ้าน มีผักหวานป่าเฮาหยอดไว้นี่ก็ถือว่านี่ พี่น้องเห็นนะครับนี่ รอดครับ อย่างหลุมนี่หยอด 2 เม็ดพี่น้อง ที่โผล่ออกมานี่คือเม็ดหนึ่ง ต้นหนึ่ง อันนั้นก็หยอดมาต้นหนึ่ง ถือว่าสำเร็จ แต่ว่าต้นนี้ยังบ่เห็นโผล่ครับ นะ ก็เลยเอา หลังจากนั้นที่เมล็ดผักหวานป่าติดแล้ว เฮาก็เอาไม้แดงนี่ครับนี่ ต้นแดงนี่มาลงเพิ่ม ตอนนี้ต้นแดงกำลังแตกยอด เนี่ย หลุมแรกนี่ได้อยู่พี่น้อง สองต้น มาหลุมที่สอง หลุมที่สองข้างๆ กันนี่ นี่ติดสองต้นนี่พี่น้อง นี่ครับ ติดสองต้นเลย นี่ครับ เห็นยอดแทงขึ้นมาแล้ว ส่วนหลุมนี่กำลังแตกนะพี่น้อง เห็นบ่เขียวๆ เนี่ย นี่ กำลังเขียวๆ เริ่มออกมาแล้วครับ หลุมสองก็ผ่าน มาหลุมสาม หลุมสามนี่ก็ผ่านครับผม นี่ โอ้ นี่เริ่มแตกแล้วครับเนี่ย นี่พี่น้อง หลุมสี่พุ้นครับ ข้างๆ กัน หลุมสี่นี่ครับ นี่ก็มีครับ ไม้แดงนี่ก็เริ่มแตก โอ้ ถือว่าได้ครับพี่น้อง ถือว่าได้ ถือว่าได้นะครับ หลุมนี่ก็กำลังสิสลัดเม็ดนี่ครับพี่น้องนี่ นี่ มอง บ่อยากไปขยับเขา นี่ อันนี้ครับ นี่ได้แล้ว หลุมนี่ก็กำลังแทงออกมา โอ้ พอได้ครับ โอ้ หลุมนี่ก็กำลังสิสลัดเม็ดคือกัน พุ้น เห็นแล้ว เขียวๆ เริ่มสิแทงออกมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่ง นี่พี่น้อง นี่ เต็มขวดเลยนะครับ สอง ออกมาสองเลย สองต้น ปลูกไม้แดงเสริมอีก พุ้นครับ อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวย้ำมาอีกหน่อย นี่ นี่ก็ติดครับ นี่ก็ติดนี่พี่น้อง นี่ก็รอด นี่ครับ ผักหวานป่านี่ โอ้ ตามที่สายตาที่บ่าวยุทธมองเห็นนี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ครับผม ผักหวานป่าโอเคอยู่นะ บางต้นก็โผล่ออกมาเบิดแล้ว บางต้นก็ยังบ่ทันได้สลัดเมล็ด ตามที่ขวดงุ้มไว้นี่พี่น้อง โอ้ ก็ถือว่าได้ผลครับผม ถือว่าได้ผล อันนี้ขวดล่มพี่น้องมึง ขวดล่ม อึ๊บ ถ้าเบิ่งว่ามันเป็นจังได ขวดล่ม ขวดล่ม เอาหญ้าจักหน่อย อ๋อ นี่เด้พี่น้อง นี่ นี่ครับ ขวดล่ม แต่ว่าผักหวานป่าเกิดนี่ครับ สองต้น นี่ แต่ว่าต้องระวังนี่ครับ ไอ้ตัวแมลงตัวดำๆ นี่ นี่ ขวดนี่ขึ้นมา 2 เม็ดคือกัน ไม้แดงกำลังติด คุมไว้ก่อน จริงๆ แล้วถามว่าขวดโอเคบ่ในการคุม ถ้าพี่น้องผู้ใดมีงบประมาณในการพรางแสงของเขาเป็นตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้เนี่ยมันสิเป็นสีใสๆ จังซี่ในการกรองแสงเนาะ อย่างที่ไปถามพ่อเส ไร่ภูจรัสนะครับ อยู่อำเภอ นาโพที่เพิ่นปลูกผักหวานป่าประมาณ 3,000 กว่าต้นพี่น้อง ของพ่อเสนนี่ เพิ่นก็ใส่การพรางแสงพี่เลี้ยง การใส่พี่เลี้ยงก็สิเป็นต้นชะอมนะครับ เพิ่นก็ใส่ตะกร้าเนาะ ตะกร้าพลาสติก ตะข่ายสีดำหรือว่าตะกร้าที่เป็นสีดำเป็นรูๆ พี่น้อง อันนั้นจะพรางแสงดีๆ ส่วนขวดนี่ ของบ่าวยุทธใส่ก็คือ <laughs> ใช้ในสิ่งที่มีนะ จั่งใดแนะนำพี่น้อง ตรงนั้นจะดีกว่าที่เป็นตะกร้านะครับ เบิ่งนี่พี่น้องมึง นี่ขนาดเราใส่ขวดพลาสติกนี่ พูดนะ เริ่มแทงออกมาแล้วนะครับ ถือว่าสำเร็จอยู่ครับผม ผักหวานป่า จั่งใดพี่น้องก็ ปีหน้าเด้อ ฤดูกาลผักหวานป่าสิเริ่มออกมาก็เริ่มหาเมล็ด เริ่มหาเมล็ดไว้นะครับ เนาะ แล้วก็เอาไปเพาะ เบิ่งตามคลิปของบ่าวยุทธก็ได้ หรือจั่งใดกันมีผู้ใดมีองค์ความรู้ก็แชร์ให้พี่น้องได้ฟังนำกันนะครับ แกงไปถามพ่อเสอยู่สวนไร่ภูจรัสนี่ ถือว่าเพิ่นประสบความสำเร็จในเรื่องของการปลูกหวานป่าที่บ่าวยุทธไปถ่ายทำมานะครับ พี่น้องก็รอชมอันนั้นนะ ถือว่าสำเร็จเลยพี่น้อง พ่อเพิ่นบอกว่าการปลูกผักหวานป่าเนี่ยปลูกทีเดียวพี่น้อง หลังจากนั้นมาคือเก็บตลอดเลยนะครับ อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ้ย ปีที่ผ่านมาปีนี้ เฉพาะในการเก็บยอดเนี่ย พ่อเพิ่นได้เงินไปหลักหมื่นแล้วนะครับ หลักหลายหมื่นแล้วว่าซั่นเถาะ ฉะนั้นแล้วนะพี่น้อง ผักหวานป่านี่เป็นที่สนใจนะครับ ฝากพี่น้อง เอา มื้อนี้มีโอกาสอันดี <laughs> หลังจากที่ไปเยี่ยมยามพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหรือว่าพี่น้องเกษตรนะครับผม ไปเก็บภาพบันทึกมาให้พี่น้องได้รับชม ช่วงเย็นก็เลยแวะเข้ามาที่สวนเจ้าของนิดนึงครับ เนี่ยเอาภาพมาให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่าวยุทธก็มีสวนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฮ็ดสวนคือกันนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปกับพี่น้องนี่ล่ะ สวนใดที่ผมบ่าวยุทธไปเยี่ยมยามมาหรือว่าไปถ่ายทำมา มันดีหรือมันเหมาะกับพื้นที่ บ่าวยุทธก็เอามาปรับใส่กับบริบทเจ้าของ นี่พี่น้อง ไอ้หญ้าเนาะ เป็นสิ่งที่ดีเด้ครับนี่ นี่ หญ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ดินดีหญ้าย่อมดี ถ้าจะให้ดีผู้ใดมีปศุสัตว์แฮ่งดี แต่ว่าปศุสัตว์ก็ต้องยอมรับว่ามันสิเพิ่มความเมื่อยให้กับเฮา แต่คันมองในสิ่งที่ดีนั่นก็คือเป็นเงินออม ก็เงินฝากรายปีที่เก็บไว้ให้เฮานะ ปศุสัตว์ก็ลองเบิ่งพวกงัวพวกควายต่างๆ นะ เฮ็ดควบคู่กันไป หญ้าก็เอาจากสวนเฮานี่แหละ นี่อย่างของบ่าวยุทธนี่มีพี่น้องมีญาติเพิ่นมาขอทั้งปีเลยนะ น่าจะยาวนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีงัวหลาย ช่วงนี้เพิ่นช่วงฤดูทำนานี่ หญ้าก็ค่อนข้างที่สิหายาก มาที่นี่ อันนี้คือบ่อปลา มื้อนี้เอาแตงโม เอาแตงโมมาให้ปลาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ เอาแตงโมมาโยนให้ปลาพุ้นน่ะ กินอยู่พุ้นน่ะ เป็นปลาตะเพียน บ่อนี่เป็นปลาตะเพียนกับปลานิลที่เลี้ยงไว้ เบิ่งพุ้นน่ะ ยุบยับยุบยับอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ เขากินอยู่พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะครับ เบิ่ง ป๊าด พุ้นน่ะ เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินพี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เขากินผลไม้ครับ <laughs> เลี้ยงปลากินพืช เลี้ยงปลากินพืช กินตะไคร่น้ำ กินนี่แหละ พวกผลไม้ที่ หรือว่าเศษผักอิหยังเหลือต่างๆ นี่ เฮาเอามาโยนลงนี่แหละ พุ้น พุ้นน่ะ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ เลี้ยงไว้พี่น้อง นั่นเฮาก็ได้อยู่ได้กินเป็นคลังอาหารของเฮานะครับ แอดมินกำลังตัดแต่งกิ่งต้นไผ่ อันนี้ไผ่ซางมนครับ เป็นไผ่ซางมนที่ปลูกกันดินพังกะแม่นพี่น้อง ใส่ลำกะแม่นครับ กินหน่อกะได้ครับ นี่ไผ่ซางมน รอบบ่อรอบสาเลย เป็นไผ่ที่บ่ค่อยมีแขนง แล้วก็ปลูกไว้ถ้าใส่ลำ เบิ่งผักหวานป่าเรียบร้อย เบิ่งบ่อปลา เดี๋ยวบ่าวยุทธสิพาพี่น้องเดินรอบบริเวณ เดินรอบบริเวณสระนะครับ โอ้ ยังจอบเบิ่งปลาเลยพี่น้อง มันมีความสุขไหมนะ มีชีวิตชีวา ให้เป็นความสุข โอ้ พี่น้องเบิ่งหญ้า เบิ่งหญ้า เบิ่งหญ้า หญ้ากำลังงาม ไป เดินไปด้วยกัน มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลง ฝนก็บ่ได้ตก บ่ได้ตกหลายเด้พี่น้อง อยู่สวนบ่าวยุทธนี่ ตกอยู่แต่ว่าบ่ได้ตก บ่ได้ตกแฮง เป็นพอกระเทินนี่แหละพี่น้อง เป็นพอกระเทิน แต่เฮาก็มีการสะสมน้ำไว้ โอ้ พี่น้องเห็นป่าข้าวบ่ ข้าวกับหญ้านี่มานำกัน หญ้าฮากาพี่น้อง หญ้าฮากา เต็มเลย แต่ว่าหญ้าหมู่นี้บ่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเขามีอายุของเขานะครับ เฮาบ่ต้องห่วงเลย ปล่อยไว้เดี๋ยวเขาก็ยุบลงเอง เดี๋ยวเขาก็ตายนะครับ นี่ อันนี้ก็ขุดคลองไส้ไก่รอบแปลงเลยนะครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งไอ้ไผ่ซางมน โอ้ พุ้นน่ะ ไผ่ซางมน ปลูกขนาบข้าง เพื่อที่สิกั้นบ่ให้ดินพังดินสไลด์ หม่องนี้เป็นคูพี่น้อง ที่สร้างขึ้นมาใหม่ เนี่ย เป็นสระอยู่ด้านบนนะ เป็นสระด้านบน แล้วก็เฮาเติมน้ำลงบ่อนี่ หม่องนี้สิเป็นคู ซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่ ดินบ่ค่อยแข็งปานใด เฮาก็เลยเอาไผ่ซางมนมาปลูก นี่ครับ สองข้างเลย เพื่อยึดหน้าดิน ก็มีกอใหญ่กอน้อยเป็นเรื่องธรรมดาครับ นี่ให้เบิ่งความสวยงามของไผ่ซางมนพี่น้อง อันนี้ก็กอบ่สวยงามปานใดเด้ แต่ว่าเสน่ห์ของเขาคือลำเขานี่ ลำเขานี่ก็ตรงดีพี่น้อง พุ้นน่ะ ตรงดี แขนงเขาสิบ่หลายเนาะ นี่เบิ่งหน่อเขา หน่อเขากำลังเริ่ม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นนาข้าวของบ่าวยุทธนะครับ ตอนนี้กำลังเติมน้ำจากโซลาร์เซลล์ลง แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีแดดนะ ก็เลยได้น้ำฝนจากช่วงที่แล้ว หรือจากที่เฮาเติมน้ำที่แล้วนี่ ก็ยังขังอยู่ ข้อดีของเหตุการณ์ในคลองไส้ไก่เด้อพี่น้อง การกระจายความชุ่มชื้นหรือว่าชุ่มเย็น คันฝนตกลงมา หรือว่าการเฮามีน้ำนี่เฮ็ดให้ดินเนาะ เฮ็ดให้ดินของเฮานี่ มันชุ่มเร็วไหมครับ ชุ่มเร็วแล้วก็เขาเอิ้นว่าดินอิ่มตัว ดินอิ่มตัว พอน้ำเติมลงมานิดเดียวแค่นั้นแหละนะ เฮ็ดให้ดินเขาอิ่มตัวแล้วน้ำก็ขังอยู่ได้โดน นี่ข้อดีของคลองไส้ไก่ แล้วก็เป็นการรวบรวมน้ำ อุ้ย งามหลายกับไผ่ซางมนพุ้นนะ สูงอาดหลาดเลยพี่น้อง สวยงามเลย ถนนผ่ากลางหมดนี่ครับนี่ ทำเกษตรแล้วสบายไปหน้าเด้อพี่น้อง ทำอย่างไรจึงจะสบายไปหน้า บ่แม่นลำบากไปหน้าเด้อครับ ต่อไปวันข้างหน้านี่ ชีวิตเฮาสิเฒ่าแก่ลงไป ก็ให้มีทางสัญจร ยามขนอุปกรณ์เครื่องจักร หรือว่าขนปุ๋ย ขนฝุ่น ขนฟางต่างๆ นะ อันนี้ก็อีกหนึ่งบ่อ บ่อปลานี่ครับ พุ้นน่ะ เสียงปลาพี่น้อง นี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ หรือว่าคลังอาหารของบ่าวยุทธเอง นี่นะ สดๆ แบบนี้เลย อยากกินกะหาวิธีนะ หว่านแหใส่ดักข่ายก็ว่าไป หรือว่าดักลอบ ก็แล้วแต่เฮามีอุปกรณ์นะครับ อันนี้มะม่วงอกร่องให้พี่น้อง นี่มะม่วงอกร่อง นี่ฮอยแต่งกิ่ง นี่ครับ ตัดแต่งกิ่งกระโดงออก ให้เขาแตกพุ่มข้าง นะ ตัดตรงกลาง มะม่วงอกร่องนะครับ อันนี้ก็บักม่วง อันนี้คุณพ่อปลูกบักม่วงหยังบุเนี่ยพี่น้อง มันปลูกไว้ เดี๋ยวรอเบิ่งผลผลิตเบิ่ง เมื่อทันได้ออกผลผลิตนะ ส่วนด้านซ้ายถนนนี่ก็เป็นไผ่ นี่เฮาก็เฮ็ดสระขึ้นมาใหม่ กับคลองไส้ไก่ กับลอกสระใหม่นี่พี่น้อง หม่องนี้นะครับ เฮาก็เอาไผ่มาปลูก ยึดหน้าดิน ไผ่ซางมน เน้นไผ่ซางมนนี่แหละพี่น้อง เบิ่งลำเขาติล่ะนะ โอ้ ไป พาพี่น้องมาย่างเบิ่งต่อ นั่นนะพี่น้อง ไผ่ซางมนบ่าวยุทธ โอ้ นี่แสดงว่าลมแฮงอยู่เด้พี่น้อง ช่วงฝนเบิ่ง ต้นไม้งาหักเลย นี่ถนนหลักนะครับผม ด้านซ้ายมือสิเป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้นี่ปลูกปี 63 นะครับ มิถุนาปี 63 ปล่อยได้แล้วครับผม ปล่อยได้แล้วพี่น้อง นี่ยาวเป็นแถวเลย พะยูง สัก ยางนา ตะเคียน มะฮอกกานี ประดู่ มะข่าแดง ปลูกไว้นำกันนี่แหละ โซนนี้ปล่อยได้แล้ว มีหน้าที่คือปีถัดไปก็คือเอาฟางมาห่มนะครับ ห่มฟางแค่นั้นเอง ปล่อยให้เขาทำหน้าที่เติบโต เพราะอันนี้แหละครับพี่น้อง มีคลองไส้ไก่นี่ คลองไส้ไก่นี่ก็สิหล่อเลี้ยงเขา นี่ หล่อเลี้ยงทั้งนาข้าวแล้วก็ทั้งต้นไม้ ที่พี่น้องมองเห็นเป็นแถวนี่ คือป่าไม้นะครับ ชื่นใจพี่น้อง ชื่นใจแล้วก็มีความสุขที่ได้มาเดินชมความสำเร็จเนาะ แปลงของเฮานี่แหละ เฮ็ดให้เฮามีความสุขแล้วก็ชื่นใจนะครับ จะได้ฝากพี่น้องนะครับผม สร้างความสมบูรณ์หรือว่าสร้างสวน สร้างคลังอาหารไว้ให้กับเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าให้กับครอบครัวเจ้าของนะครับผม โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อัปเดตสวนไร่นาป่าตาเสริฐให้พี่น้องได้รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ